สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำอุทานโอ๊ย อะไรประมาณนั้นนะ หรือว่าภาษาสวีเดน interjektioner นะ อันนี้มันคือหลายคำนะ คือเติม ner ไปนะ interjektion นะคำอุทานนะเพื่อนๆขาเนาะ ในภาษาสวีเดนคำอุทาน interjektioner เป็นคำที่ใช้แสดงอารมณ์ความรู้สึกหรือปฏิกิริยาทันทีโอ้ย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  ไหนล่ะ มี อะไรแล้วนี่ เอาเลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อย มีหลายรูปแบบ คอมพิวเตอร์เนาะมีหลายแบบที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อนๆขานะคะเรามาดูตัวอย่างเนาะ อ่าคือตัวอย่างที่เจอบ่อยๆเพื่อนๆขาที่เจอบ่อยๆนะ เมาส์มันไม่นี่นะ อ่าเขาก็แบ่งแยกไปตามอารมณ์ความรู้สึกนะเพื่อนขานะคือแสดงความประหลาดใจนะมีคำ โอ้ย ต้องเสียงสูงนิดหน่อยนะคืออุทานเนี่ยอุทานต้องมีเสียงแบบว่าเสียงสูงเนาะแล้วก็มีเครื่องหมายอ่าตกใจนะโอ้ย โอ้ยโยโย่ว่ากันไปนะก็คือประหลาดใจนะโอ้ยโยโย่นะ แล้วก็โว้วอันนี้คือว้าวว้าวโว้วโว้วก็คือภาษาภาษาอังกฤษด้วยไหมโว้วนะภาษาสเปนก็ใช้นะอันนี้ อ้าวก่อนอื่นนายก็เอามาจาก ChatGPT เหมือนเคยนะครับเพื่อนขานะคะโว้วก็คือประหลาดใจว่าน่าทึ่งเหมือนกันเนาะ อ้าวในอารมณ์ที่แสดงความเจ็บปวดหรือไม่พอใจนะ ไอ ไอ ใช้เมื่อความเจ็บนะไปสะดุดลูกหินแล้วการสะดุดเก้าอี้ไอ หวานไปเนาะ อุช อุช อุชก็คือ แบบว่าขยะแขยงนะรังเกียจ ว่ากันไปนี่นะคะเพื่อนๆต้องเจอนะเอามาแสดงความสุขและความตื่นเต้นนะคะ Hurra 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 เนี่ย hurra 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 ไม่รู้นะก็คือแบบว่าที่วันเกิดอ่ะเพื่อนๆจะได้ได้ยินคำนี้นะ hurra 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 นะก็คือแสดงความยินดีนั่นเองนะเพื่อนๆขานะ yes yes ก็คืออันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะ yes ก็คืออ่าใช้ในเชิงบวกเหมือนกับที่เขาคุยกันอ่าโอเคตกลง yes นู่นนี่นั่นนะ อ่ามาถึงแสดงความสงสัยหรือว่าไม่เชื่อนะ แน่ แน่แม่นนะที่จริงแน่เอาเลยได้แน่เสียงสูงหน่อยแน่คืออืมใช่เหรอไม่เชื่อนะแน่ วะ วะ ก็คือสงสัยไงวะเออนะ เอามาถึงโอ๊ยโอ้ยนะเมานี่นะ มาถึงคำต่อมาก็คืออ่าไม่พอใจหรือว่ารำคาญนะ Fy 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 fan นะส่วนมากคำที่คือไม่ไม่ไม่สุภาพ fy fan นะส่วนมากจะได้ยินเหมือนกันนะแบบ fy fy คือไม่พอใจนะ bra อันนี้คำนี้นะไม่ค่อยได้ยินนะ bra bra ใช้ไม่พอใจเหมือนกันนะ bra bra เออนะอันนี้คือทักทายไม่ต้องไม่ต้องอะไรนะ hej hallå นะ ก็คือคำอุทานเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนโทนเสียงได้นะคือเปลี่ยนเสียงคือถ้าเปลี่ยนโทนเสียงคือจะมันจะเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ที่แตกต่างกันนั่นเองนะเอาเรามาดูตัวอย่างข้างล่างเพิ่มเติมนะอันนี้มันมีตัวอย่างด้วยนะตัวอย่างบริบทว่าเออว่าว่าเราควรใช้ตอนไหนเนาะ เอามาถึงแสดงตื่นเต้นและประหลาดใจนะคำแรกนะ Nämen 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 ใช้ใช้เมื่อประหลาดใจอย่างคาดไม่ถึง nämen เนาะตัวอย่างนะ Nämen är det du jag trodde inte att vi skulle se här ก็คือ nämen โอ้ โอ้ คุณนะตรงนี้ฉันไม่คิดว่าคุณเราจะเจอกันที่นี่นะโอ้คือประหลาดใจนั่นเองนะประหลาดใจว่าตื่นเต้นประหลาดใจอย่างคาดไม่ถึงเพื่อมาเราเห็นเฮ้ย nämen är det du วานไปนะเพื่อนประหลาดใจนะ อ่ะคำถัดมา hoppsan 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 นี่ใช้เมื่อทำอะไรผิดพลาดเล็กน้อยหรือมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะ hoppsan jag tappade glaset ก็คือโอ๊ย โอ๊ยฉันทำแก้วตกแก้วแตก <laughs> ว่าไปว่ากันไปนะ tappa คือกันกันแบบว่าเออหล่นนะหล่นนะ glaset ก็คือแก้วนั่นเองนะ hoppsan ว่าเนาะ เอามาแสดงความสงสัยสงสัยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดดีกว่ามันจะตัดเนาะ อ่ะมาต่อกันเรื่องอ่าแสดงความสงสัยหรือว่าไม่เชื่อเนาะ ข้างบนก็มีแบบข้างล่างก็มีแบบนะ เอามาดู jaså ในใช้บ่อยนะ jaså ก็คือแบบ จริงเหรอ jaså อืม jaså อืมใช้เมื่อแสดงความสนใจหรือสงสัยหรือว่าไม่เชื่อนั่นเองเนาะตัวอย่างนะ jaså är det sant jaså är det sant ก็คือฮะ มันมันคือความจริงเหรอนู่นนี่นั่นเนาะ อ่าคำถัดมาแน่ แน่ แน่อันนี้ไม่ค่อยได้จำมันใช้เมื่อไม่เชื่อหรือปฏิเสธเนาะ ตัวอย่างนะคะ Nej det kan inte vara möjligt ก็คือแหม มัน มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะมันไม่น่าจะเป็นไปได้ möjligt แปลว่าเป็นไปได้นะแต่ว่ามีคำว่า inte คือเป็นไปไม่ได้อะมันน่ามันไม่สามารถเป็นไปได้อะมันก็คือแบบว่าเออแบบว่าไม่เชื่อนะไม่เชื่อแบบแน่ แน่แน่ <laughs> แน่นะ เอาถัดมาแสดงความผิดหวังและเศร้าใจนะ โอ้ยแน่ อันนี้คือนะใช้แน่โอ้ยแน่ใช้มารู้สึกเสียใจหรือว่าผิดหวังนะตัวอย่างนะโอ้แน่ jag glömde nycklarna hemma โอ้ย ฉันลืมกุญแจที่ไว้ที่บ้านนะคือแบบว่าเออนะเออนะคือแบบ oh no oh no ภาษา oh no ภาษาอังกฤษนั่นเองนะโอ้แน่นะ อ่ะคำถัดมา stackars อันนี้ไม่เคยได้นะ stackars ไม่เคยได้ยินเหมือนกันไหนนะ stack แปลว่า stuck คุณละคำว่า stackars ใช้เมื่อแสดงความสงสารนะครับเพราะว่าสงสารเนาะ Stackar det det måste ha varit svårt ก็คือใช้โอ๊ยน่าสงสารจังอ่ะคือแบบว่าคุณก็คือ คุณอ่ะแบบว่าต้องต้องมีอะไรที่อ่ะยากลำบากนู่นนี่นั่นนะแบบว่าเออแสดงความสง stackars stackars นะครับเพื่อนขาอันนี้คือไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้คือแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นนะไม่ค่อยคุ้นนะ ถัดมานะแสดงความรำคาญรำคาญหรือว่าหงุดหงิดนะเพราะว่าหงุดหงิดนะ ผู้เออไม่ได้ไม่ เพิ่งครั้งแรกเหมือนกันได้เจอคำนี้ผู้ใช้เมื่อรู้สึกเหนื่อยหรือเบื่อตัวอย่างนะผู้ det var en lång dag คือเฮ้อ มันนานจังเลยวันนี้อ่ะคือนั่งนั่งเรียนนานนั่งรอนานไม่ได้นะผู้หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดรำคาญแล้วไงก็ก็กระสายแล้วนะอืมผู้เอาไปใช้ได้ประกาศแต่ไหนไม่เคยใช้นะ คำถัดมา tusen อ๋อนี่แปลว่าหนึ่งพันด้วยนะ tusen อ่าอันนู้ tusen ป่ะ tusen tusen อันเดียวกันป่ะไม่รู้ไม่รู้น่าจะไม่ใช่นะ tusan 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 ก็คือใช้แสดงความไม่พอใจอย่างสุภาพ Tusan också jag glömde mötet ก็คือโอ้ โอ้ก็คือโอ้โอ้โอ้ฉันลืมฉันลืมประชุมอ๋อนี่นั่นนะอันนี้ก็ไม่เคยได้ใช้เหมือนกันเนาะไอ้สองคำนี้คือไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เอามาแสดงความตกใจและความกลัว Hjälp อันนี้คือความขอความช่วยเหลือก็ได้ Hjälp hjälp คือช่วยด้วยช่วยด้วย Hjälp jag tappar balansen ช่วยด้วยฉันนะฉันจะล้มแล้วฉันจะล้มแล้วช่วยด้วยนะ Hjälp อืม ถัดมาคำนี้เจอบ่อยเจอบ่อยได้ยินบ่อย Herregud Herregud เฮเฮนะ Herregud ก็คือโอ้พระเจ้าช่วยพระเจ้า oh my god นะนะ oh my god นะ Gud แปลว่าพระเจ้านะ oh my god นะคือ Herregud คือโอ้ฉันได้มาตกใจอย่างมากนะอันนี้ก็คือถ้าภาษาอ่าภาษาอังกฤษคือ oh my god นะอืม Herregud Herregud vad hände här โอ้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 พระเจ้ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ที่นี่ นะ Herregud ได้ยินบ่อยอ่ะเพื่อนๆขา เอามาแสดงความพอใจหรือว่าผ่อนคลายนะอ่า อ่า ใช้รู้สึกสบายใจอ่า vad skön med en kopp kaffe อ่าลุงเนี่ยคือแบบว่าเหมือนกับโทรทัศน์เอออ้อไปนะ คำถัดมาอืม <laughs> จะเรียกพอพอกินของอร่อยอืมใช้ความพอใจในให้กับอาหารหรือสิ่งที่ดีอืมนั่นเองนะอืม det här kakan är jättegott ก็คือโอ้อาหารนี่อร่อยนั่นเองนะ เอามีหลายคำไหมเอามีสองคำจะทันหรือเปล่านะอาการกระตุ้นหรือว่าเชิญชวนนะก็มี kom igen ก็คือ kämpa på kom igen ก็คือสู้ๆนะสู้ๆประมาณเรากระตุ้นให้กำลังใจนะ kom igen kom igen เดี๋ยวต่ออีกนิดนะมันไม่ทันจริงๆต่ออีกนิดนึงนะก็คือ kom igen เนี่ยมันก็ใช้บริบทเดียวกับ kämpa på ก็คือสู้ๆก็ได้นะคือเออนะก็คือแบบว่าให้กำลังใจนะ kom igen kom igen นะ kom igen vi klarar det här คือเออสู้ๆนะเราต้องผ่านอันนี้ไปได้นั่นเองนะ อ่า kom igen kom igen นะ แล้วก็อีกคำนะคำสุดท้ายนะ skynda skynda นี่เหมือนกับ ใช้ในบริบทที่เมื่อเร่งให้ทำงานเร็วๆหน่อยนะเร็วๆนะ skynda dig เร็วๆนะ Queen Queen skynda skynda dig ก็คือตัวอย่างนะ skynda vi är sena คือรีบๆหน่อยรีบๆหน่อยนะเราสายแล้วนั่นเองนะ skynda skynda ไอ้ส่วนมากคำเหล่านี้มันก็จะใช้คำเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรล่ะ imperative นะคำ imperative นั่นเองนะเพราะมันมีเครื่องหมายตกใจไงนะแต่นี่เป็นเป็นคำอุทานไม่บ้างคำคำอุทานกับ imperative มันคือเป็นกลุ่มเดียวกันไม่บ้างหานะคะ คำอุทานเหล่านี้ใช้ในหลากหลายสถานการณ์นะคะการออกเสียงที่แตกต่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนอารมณ์ของคำไปได้เหมือนที่ไหนนะบางทีโทนเสียงสูงโทนเสียงต่ำโน่นนี่นั่นคือเอาไปใช้ได้นะครับเพื่อนๆขาในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเฮโด